จะสามารถทำได้ ดูนะ <coughs> คนสวยทับ789เช่น อันที่หนึ่ง ฟังดีนะลูก หาเรื่องยกตัวอย่างนะเอาเรื่องใกล้ตัวไม่ต้องไปเอาเรื่องไกลตัวหนึ่งการหาพื้นที่ผิวใบของ ตำลึง การหาพื้นที่ผิวใบของโกศลใช้ผสมศาสตร์การหาพื้นที่ผิวใบของประดู่ กิ่งอ่อนหนูจ๋าฟังครูถามว่าลองเดาดิ ถามว่า ข้อที่หนึ่งเป็นคณิตเป็นโครงงานประเภทไหนเดา สำรวจหรือ ประดิษฐ์หรือทดลองหรืออะไรครับเดาดิ อะไรนะ ดูดีนะฟังนะ ไอ้หนูจ๋าสำรวจเธอจะสำรวจยังไงไปนั่งดูแล้วไปนั่งดูสมมติเอาใบประดู่ไปนั่งดูแล้วใบประดู่ใบที่หนึ่งมันบอกมาเลยว่าพื้นที่ผิวใบประดู่มันโผล่มาว่า พื้นที่30เซนลูก30ตารางเซนติเมตรมันโผล่มาให้เห็นเหรอใช่ไหม ถ้าไม่โผล่ให้เห็นถ้ามันเห็นเป็นตัวเป็นตนเป็นเลขมานั่นเลยคือสำรวจแต่แบบนี้เป็นการทดลองดูนะดูนะทำยังไง วิธีการ เอาไปฟังกันอันนี้ไปใช้จริงเธอไปตั้งใต้ต้นประดู่เอ๊ะ วันนี้ฝนตกใส่ปั๊บปั๊บปั๊บอยู่ใต้ต้นประดู่ทำไมฝน เปียก เพราะว่าหนึ่งหรือว่าฝนเปียกนอกมากเพียงน้อยกลับไปอยู่ใต้ต้นสนเอ้อันนี้เปียกมากเพียงน้อยเธอก็ต้องสังเกตเป็นปัญหาเอ๊ะ ใบมันมีผลต่อการที่ อะไรนะบังฝนไหมยังไงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ ใบประดู่เนี่ยมันบังฝนได้มากขนาดไหนเนาะทำให้ใบในตัวเราไม่เปียกฝนเพราะฉะนั้นเราสนใจลองหาพื้นที่ของใบประดู่ดูซิแต่คนละเรื่องนะเพราะฉะนั้นเธอก็ลองเด็ดใบประดู่มองครับนี่เธอเอาไปใช้ได้จริงไม่ใช่คิดหลักลอยนะ วิธีการหาพื้นที่เธอจะทำยังไงเอาเดาสิครับ นายจะทำยังไง เอากว้างเศษ1/2คูณฐานคูณสูงใช่หรือไม่ ไม่ใช่ จะเอากว้างคูณยาวได้ไหม ไม่ได้ นี่ คือโครงงานเธอจะต้องสืบค้นวิธีการง่ายๆของครูนะ ครูก็เอาไม้บรรทัดวัด4 สี่เหลี่ยม ครูถามใช้กว้างคูณยาวได้ไหมตอบครูครับได้ออกมาแล้วปุ๊บใบนี้เขียนใบที่หนึ่งบันทึกทำบันทึกใบที่หนึ่ง มีพื้นที่48บวก เพราะยังไม่จบใช่หรือไม่ ใน48ตรงนี้มีเท่าไหร่ทำสี่เหลี่ยมปั๊บ ได้อีกเท่าไหร่ครับ22เข้าใจไหมลูกนี่ ตรงนี้เท่าไหร่สี่เหลี่ยม12เล็กๆน้อยๆเธอก็ทำบวก นี่คือใบที่หนึ่ง พอใบที่สองเธอก็ทำอีกใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามแล้วก็ มาหาได้ใบที่หนึ่งรวมกันได้ทั้งหมด78 79 32 45การหาพื้นที่เธอต้องโฟกัสเนี่ยเขาเรียกว่าตรงตัวแปร เธอเห็นว่าตัวแปรเธออาจจะงงที่ตัวอย่างนะอาจจะเป็นโครงงานทางวิทยาศาสตร์ที่ตัวอย่างให้ในมือดู เธอก็บอกว่าตัวแปรควรจะเป็นใบแก่ ใบอ่อนๆไม่เอาตัวแปรต้องเหมือนกันไม่ใช่อยากเอาใบเกิดไม่อ่อนไม่เอาใบแก่ขนาดไหนกี่เดือนใบแก่หรือใบอ่อนเพิ่งโผล่มาเธอก็ต้องโฟกัสหนูจ๋าถามว่า แต่ละใบค่าจะเท่ากันเป๊ะไหมตอบครู ไม่เท่า นี่คณิตศาสตร์โผล่มาแล้ว ตัวที่เดินเรื่องในการใช้ ในเรื่องคณิตศาสตร์คือเราเรียนแล้วตั้งแต่ม.1 2 3เขาเรียกค่าอะไรเลย ค่าฉะอะไรเลีย ค่าเฉลี่ย เธอก็เอา3เรื่อง3ใบแต่3ใบน้อยไป สัก10 20ใบเพราะค่ายิ่งค่าน้อย ความเขาเรียกอะไรความเสถียรความคาดเคลื่อน จะมากถ้าหลายหลายใบ มันจะเที่ยงพอจะรู้เนาะเพราะฉะนั้นหาค่าเฉลี่ยมา เพราะฉะนั้นตัวที่มาใช้ศาสตร์คือเรื่องของหมายบวกลบแล้วหาค่าเฉลี่ยเนี่ยเอาแค่นี้พอนี่คือการทดลอง หรือ อันนี้คือแก่นนะแก่นที่ต้องเป็นตัวอย่าง การสำรวจ หนูจ๋าเคยสงสัยไหม ก่อนจะทำต้องสงสัย ไปนั่งหน้าโรงเรียน สักพักหนึ่ง เอ๊ะทำไมตอนเช้าโมงหนึ่ง เด็กมากระหลอมกระแหลม3 คนสักพักหนึ่ง2:10 เอ้ยโมง 15เฮ้ยเด็กมาเพิ่มขึ้นพอสักพักหนึ่งโมง 40โอ้เด็กมารถบัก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  เธอเคยสงสัยไหม สงสัยแต่เธอตอบคำถามได้ไหมได้เกี่ยวกับรถลาใช่ไม่ใช่เธอรู้ ไม่เอาอันรู้แล้วไม่เอาอันรู้แล้วไม่ควรทำ ครูถามว่าเธอรู้ไหมในเวลาต่างๆนักเรียนมาจำนวนมากน้อยขนาดไหนทราบไหม ไม่ทราบโอ้สงสัยหนูจ๋าอย่าคุย <coughs> ทับ9 11อย่าคุย สงสัยเธอก็ไปนั่งดูเฮ้ยตอนเช้ามา ฉันอยากโครงงานอยากรู้จำนวนคนมาน่ะ ในแต่ละวันน่ะ ช่วงเวลานี้กี่คนกี่คนทำได้ ฉันก็ทดลอง เวลา1 6 โมง6 โมงตรงไปนั่งดูเธอก็ต้องมานั่งนาที6 โมง5 โมง 50ฉันกำหนดเอา6 โมงมา1 คน6 โมง 10มา2 คน6 โมง 15มามากมายเธอก็ ฟังนะลูก เธออยากจะรู้ช่วงเวลาต่างๆคนมาเท่าไหร่เธอก็ต้องเอารวมกันเอาจำนวนหารใช่หรือไม่ตอบกู ไม่ใช่ เธออยากรู้ช่วงเวลาเธอก็ทำแต่ละวันสมมติ10 วันวันที่1 2 3เธอก็ดูช่วงเวลา6 นาฬิกาเนี่ยมีกี่คน เอาทั้ง10 วันเนี่ยเอาช่วง6 นาฬิกาเนี่ยรวมกันแล้วเอาจำนวนวันหาร10 วันหารอยากรู้6 โมง 30มามีกี่คนเอานี่หารขึ้นถ้าเอาช่วงเวลาเดินเรื่องเอาจำนวนวันหาร เข้าใจไหมลูกแต่ถ้าต้องการรู้ทั้งวันมีคนมาเข้าประตูหนึ่งกี่คนเธอถึงจะนับรวมทุกเวลาเลยไปนั่งตั้งแต่ตี 5:50มากี่คนนับประตูหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บจนถึง เวลา2 โมงเข้าแถวนับรวมนี่ นับ1 วันวันที่2นับรวม2นับรวม3นับรวม4รวมอย่างนี้เป็นต้นซึ่งแตกต่างกันนี่ค่าสถิติเหมือนกันโอเคครับต่อไปหรือ โอ้สงสัยโรงเรียนเราเนี่ยมีควันบุหรี่เยอะไหม เอ๊ะเด็กม.1 2 3เนี่ย มันสูบบุหรี่ไหมครูสอนม.6 ปีก่อน ครูให้วิทำครูสอนสถิติไปสำรวจไอ้เลขที่1ถึงเลขที่5กลุ่มหนึ่งไปสำรวจนักเรียนเอาเงินม.ต้นเอาเงินมากี่บาทไปนั่งเข้าถามเลยถามรวมกันจำนวนหาร จะรู้ค่าเฉลี่ยว่าเด็กเอาเงินมากี่บาทรวมภาพใหญ่มากี่บาทนี่คือการทดลองไอ้คือการทดลองแบบสำรวจเขามีแล้วเลยไปเดินถาม มีกลุ่มหนึ่งไปนั่งเฝ้าห้องส้วมครูถามครูเอากลุ่มเนี่ยไอ้นายสูบบุหรี่ไหมสูบครับอย่าโกหกเอาไอ้พวกสูบไปนั่งช่วงกลางวันไปตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายโมงไปนั่งดูมีเด็กไปสูบบุหรี่คนนับเธอด้วยนะมันก็ไปเฝ้านับมันเช็คชื่อเลยนะ <laughs> จำนวนข้าวก่อน2 ปีแล้วมีคนสูบบุหรี่โรงเรียนประมาณ300 คนนี่คือสถิติเด็กหาเอง บางทีมันโกหกที่ฝ่ายปกครองสำรวจโกหกแต่มันจะรู้กันเองโมหกกี่คนกี่คนมันไปนั่งเฝ้าสำรวจอย่างนี้คือการ ทำเป็นโครงงานตัวต้องลงไปทำตัวลงไปหาแล้วสรุปข้อมูลมาเข้าใจไหมลูกนี้การแบบสำรวจครับ ต่อไป การแก้ปัญหาคือ เราเรื่องทฤษฎีฟังนี้นะ เราเอาทฤษฎีมาแก้ปัญหามาลองดูไอ้หนูลองตอบครูครับ เลข2เลข5เลข8ต่อไปเลขอะไร <coughs> เลข2เลข5เลข8ต่อไปเลขอะไร ทำไมเธอรู้ ต่อจากเลขอะไรนะ11เลขอะไร คิดยังไง อะไรนะ ฮะ อะไรนะ
5 ลบ 8
5 ลบ 8ได้เท่าไหร่ มันอะไรนะ
มันจะเพิ่มทีละ3
ถูกต้อง มันเพิ่มทีละ3ลักษณะแบบนี้เราทดสอบทฤษฎีเรานำทฤษฎีใหม่ไปใช้ไปประยุกต์ไปแก้ปัญหาเขียนโครงงานก็ได้แต่ให้มันอลังการหน่อยคือการทดสอบเหมือนกับเรื่องตีโกนที่จะอธิบายต่อไปนิดนึง เช่นข้อนี้นะ ครูถามว่าตัวที่100เลขอะไรตอบครูครับ ใครตอบถูกให้ปากกาหมดกระปุกเลย258ตัวที่100เลขอะไร ให้หมดกระปุกเลย อ่ะตอบมา อะไรนะ เอามาทำให้ดู สอบเดี๋ยวอย่าเพิ่ง259อ่ะดูนะลูกนะใครทำได้ไหม258ตัวที่100คือเลขอะไร อ่ะทำให้ดูครับ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น มองไม่เห็นผา คุณครูครับผ้าเช็ดอยู่ข้างบนนะครับ รีบรีบ
เอาดูนะครับ เรียนเรื่องนี้เราจะต้องเรียนพื้นฐานม.6 ครับ เราจะไม่เรียนนะเรื่องนี้จะสอบแข่งขันกันมากเลยสอบเข้าครูตำรวจพยาบาลทหาร มีเยอะเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเวลาถึงเรื่องเรียนต้องเรียนดีๆลูกแต่ครูจะให้เธอธรรมชาติเธอก็ต้องนับไปเรื่อยๆใช่ไหม เอาไอ้นางมาอธิบายหน่อย ก่อนได้รางวัลอธิบายลูก เนี่ยการคิดแบบนี้คือโครงงานคิดจากหัวสมองเรา มีอยู่เรื่องเดียวซึ่งไม่ต้องคิดคือโครงงานประวัติศาสตร์ซึ่งเธอไปหาเรื่องประวัติของอะไรครับอาร์คิมิดีสประวัติของอะไรนะ ประวัติของพายลอกมาเลยอธิบายนั่นแหละง่ายๆประวัติของวงกลมก๊อปปี้มาเลยนั่นแบบง่ายที่สุดแบบขี้เหร่ที่สุดแต่มันได้ประโยชน์ในการที่เรารู้ประวัติความเป็นมาอ่ะคนงาม
ให้ x เป็นลำดับที่ของที่เราต้องหา แล้วก็
x เป็นลำดับที่ของเราต้องหายังไงครับลูก
คือแบบว่า2เป็นลำดับที่1แล้วก็ 5เป็นลำดับ
2 เป็นลำดับ 2เป็นลำดับที่1โอเคครับ
ค่ะ
ดูนะการคิดกันนะ วิธีนี้ครูไม่เคยเรียนมานะ
คือลำดับที่เราต้องหาก็คือลำดับที่100
ครับ
x เป็นลำดับที่100แล้ว y ก็ คือว่า ตัวแรกนะคะเราจะได้
เอาพูดเลยพูดเลย
ระหว่าง2กับ5เนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละ3แล้ว x เป็นลำดับที่1
ครับ
ก็จะได้เป็น 3x
ครับดูนะดู
แล้วลำดับที่1เนี่ยได้2
อะไรนะตัวที่ 2
ลำดับที่1เนี่ยมันจะเป็นเลข2 3x ลบ1ก็จะได้2
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วลบ 3x เราหาตัวที่2เช็คดูก่อนใช่ไหมเอา 3x ลบ1เท่ากับ2ตรงไหมเอาเช็คตัวที่3ให้ลูก
ก็ได้ค่ะ
เอาลองพูดมา
ก็ x เป็นลำดับที่ก็เอา3คูณ 3ได้9ลบ1ก็เป็น8ค่ะ
ได้เท่าไหร่ พวกเราคิดว่าเขาทำถูกไหม ลองเช็คตัวที่ร้อยให้ครูฟังลองเบียดอย่าบังให้เพื่อนดูด้วยถ้าเป็นตัวที่ร้อยทำยังไง
ลำดับที่100เนี่ยก็คือค่า x เอา3คูณ100ก็ได้300ลบ1เป็น299
ยืมไม่ยืมมือเพื่อนนับด้วย
พวกเราว่าเขาทำถูกไหม ตบมือให้อย่างดังครับ เอารับรางวัลเอาให้กี่ด้ามเอาไปรับครับหมดกระป๋องเลย
โอ้ยกระเป๋าพี่สาวนะ
อาจารย์มิยามาเฉลยหลักทฤษฎีของเรื่องลำดับนี้เลยอาจารย์มิยาครับ ลำดับเลขคณิต อาจารย์มิยา มาเฉลยเรื่องลำดับเลขคณิต ลำดับเลขคณิต อันนี้ อันนี้ไม่รู้เด็กไม่รู้เด็กไม่รู้
นักเรียนมันเป็นลำดับอะไร นักเรียนความห่างมันห่างกันเท่าไหร่ครับ ห่างกันเท่าไหร่นะ3อันนี้ความห่างอันนี้มันเป็นพจน์ที่1ใช่ไหมความห่าง3ห่างกัน3มันเป็นลำดับอะไรครับ
เด็กไม่รู้เด็กไม่รู้เด็กไม่เคยเรียน
เราเคยเรียนไหม
เด็กยังไม่เรียนยังไม่เรียน
มันห่างกัน3ห่างกัน3ใช่ไหมครับห่างกัน3นักเรียนดูว่าถ้าเอาพจน์5เนี่ย5เนี่ยไปลบ2มันได้อะไรครับ3อันนี้คู่แรก แล้วคู่2เนี่ยนักเรียนเอา8ไปลบ5มันได้อะไร3สังเกตว่าอะไรมันเท่ากัน 3เท่ากันครูเอา5กับ2มาทำไมกัน ลบกันครูเอา5กับ8มาทำไมกัน ลบกันเมื่อลบกันปุ๊บมันก็จะได้เขาเรียกว่าการลบเขาเรียกว่าผลอะไรนะผลต่างผลต่างมาเท่ากันผลต่างเขาเรียกตัว d มาเท่ากัน d1 อันนี้ d2 มาเท่ากันถ้าผลต่างมาเท่ากันเนี่ยเราเรียกว่าลำดับเลขคณิต ลำดับเลขคณิตเลย โอเคครับถ้าเป็นลำดับเลขคณิตมันก็จะมี มันเท่ากันเนาะเราเรียกว่าลำดับเลขคณิตเราสามารถหาพจน์ที่เท่าไรได้พจน์ที่ n ได้พจน์ที่ n ก็คือ a 1บวก n ลบ1คูณกับตัวอะไรตัว d a 1คือพจน์แรก n คือจำนวนที่เราต้องการหา d คืออะไรครับผลต่าง อย่างที่เพื่อนทำเมื่อกี้เราแทนค่าเราก็จะได้โอเคไหมครับนักเรียน โอเคนะครับเดี๋ยวม.6 เราก็จะได้เรียนโอเคนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครูอธิบายคร่าวๆ
อันนี้เรียกทดสอบสูตร เอาสูตรไปทดสอบ เดี๋ยวจะพูดเรื่องตรีโกณนิดนึงขอเวลาไม่เกิน5 นาทีรู้จ๋าฟัง มีโครงงานชนะเลิศอันดับที่2ของประเทศตอนนั้นครูไปที่มทสโรงเรียนเราแข่งด้วยตกระดับจังหวัด ได้ที่2ที่3เราเคยเข้าระดับทุนของเปรม แล้วก็คนที่1ก็จะไประดับภาคแต่ไปจัดที่มทส มีครูไปนั่งดู มีโครงงานชนะเลิศอันดับ2เรื่องง่ายๆใช้โครงงานสำรวจ ในจังหวัดสกลนคร เขาไปทำอะไรรู้ไหม นักเรียน3คนอยากรู้ว่าเอ๊ะปริมาณนมในสกลนครเขามีภูเขาเขาเลี้ยงวัวนม ว่าในหมู่บ้านของฉันเนี่ยในอำเภอของฉันเนี่ย ปริมาณวัวนมเยอะไหม เขาก็เข้าไปทุกหมู่บ้านไปถามข้อมูลเลยใน1 เดือนไปถามเอาข้อมูลเก่าข้อมูลใหม่เขาบันทึกไปรวบรวมมาเขานำเสนอเป็นชาร์ตเป็นผังโครงงานเป็นกราฟธรรมดา ได้อันดับ2ของจังหวัดก็ดูความพยายามดูกราฟสถิติความเป็นไปได้ค่าเชื่อถือได้ ครูก็อึ้งทึ่งเสียวไม่ใช่เดี๋ยวครูก็มองรู้แล้วไม่ใช่เดี๋ยวมันง่ายเราสามารถทำได้ในสำรวจแต่ได้ที่2ของภาค อีกอันหนึ่งลูกฟัง ครูสอนคณิตศาสตร์ประมาณ5 ปีที่แล้ว สถิติเนี่ยครูให้ทำโครงงานอะไรรู้ไหม เรื่องนี้น่าสนใจมากเป็นโครงงานทดลองอาบน้ำโดยฝักบัวกับขันตัก อะไรใช้น้ำเยอะกว่ากัน อันนี้ทำแล้วนะม.6 รุ่นที่1ที่ม.ไม่ใช่ม.6 รุ่นที่คุณมาอยู่ปี47ตอนนั้นทำประมาณปี49คิดว่าฝักบัวหรือขัน
ฝักบัว
อันนี้ฝักบัว ฝักบัวหรือขัน
ขันค่ะ
ฝักบัวหรือขันขันครับฝักบัวหรือขัน ใครว่าขันยกมือ
ฝักบัวยกหัว
ใครว่าฝักบัวยกมือ อะไรนะฟังนะตอนนั้นบ้านพระครูอยู่ตรงนี้ตรงหลังไอ้ตรงอาคาร5ครูก็ให้นักเรียน3คนเข้าไปอาบน้ำที่บ้านอาจารย์ปลื้มจิต ครูก็ไปทดลองไปถ่ายรูปเลยเพราะเอาต้องไปเอาไปแข่งขันครูก็ทำยังไงเอากระมังเนี่ยวางเข้าไปข้างใน เอาผ้ากำมานุ่งก็ถ่ายรูปเลยอาบ แล้วฟอกสบู่ให้ฟอกสบู่1ครั้ง ทดลองเนี่ยทดลองประมาณ3คนเพราะมี3ผู้ชาย3คนผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงถ่ายรูปผู้หญิงไม่ให้อาบ ผู้ชายก็อาบปั๊บปั๊บ2ขันฟอกสบู่จุ๊บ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 ล้างน้ำให้สะอาดเอาแค่สะอาด ออกมา เอาน้ำเขาเรียก ในคณิตศาสตร์เขาเรียกซ้ำที่หนึ่ง ซ้ำที่หนึ่งเอาตัวนี้ไปชั่งผู้หญิงก็ไปเอาไอ้บิ๊กเกอร์ของวิทยาศาสตร์มาชั่งเป็นลิตร1ลิตร2ลิตร3ลิตร คนที่สองก็อาบใหม่ โดยใช้ขันแค่สะอาดแค่ถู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  เอาน้ำเอากระมังไปเทใส่ถังแล้วไปเทใส่บิ๊กเกอร์ใหญ่นะกองไว้คนที่สองครั้งที่คนสามเหมือนกันหาค่าเฉลี่ยมาอาบ1ครั้งใช้น้ำกี่ลิตรฝักบัวอาจารย์ปลื้มจิตก็มีฝักบัว ไปถามอาจารย์ปลื้มจิตได้ครูไปถ่ายอาจารย์ทิกลานที่อยู่บ้าน ในเวลาตอนบ่ายเนี่ยนะ พอเข้าปั๊บตอนฝักบัวเปิดฝักบัวเอากระมังวางขึ้นไปฝักบัวเปิด ฟอกสบู่ปั๊บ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 ล้างปุ๊บปริมาณน้ำ3คนเพราะผู้หญิงคนหนึ่งไม่อาบผู้หญิงคนหนึ่งคนวัดค่า สรุปแล้วสามตัวนี้เอาค่าเอา3หารหาค่า x bar เดาซิว่าอะไรมากอะไรใช้ปริมาณมากกว่ากัน ขันใช้เยอะกว่าเท่าตัวลูกฝักบัวใช้น้อยเพราะมันออกทีละปลอยละปลอย แบบนี้เป็นการทดลองอยากให้เธอทำอะไรที่มันแบบนี้โอเคครับ สุดท้ายเรื่องตีโกน หาความสูง อาจารย์โชติอาจารย์วิทยาสอนเด็กแล้วเนาะ
น้องเป็นหนาหนาวหรือค่ะ
สอนแล้วเนาะสอนหรือยังข้ามไป
สองขันน่ะเลย
มองสามอะไรเหลี่ยม สามอะไรเหลี่ยมสามเหลี่ยมด้านอะไรเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่า
อะไรเนี่ย
ถ้ามันจะเป็นอัตราส่วนก็เป็น1 1 1ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่เอาเอา2 2 2ครูมีเหตุผลของครูเดี๋ยวจะบอก2 2 2 ดูได้ดูได้ครูแบ่งครึ่งชั่ว บอง <coughs> แบ่งครึ่งชั่วปั๊บตั้งฉากปั๊บ ครูถามว่าครูลบอันนี้ออกดูตาม เนี่ยเธอจะต้องสอบของอาจารย์วิทยาอาจารย์ครูถามว่าตรงนี้ยาวเท่าไหร่ตอบครู หนึ่งตรงนี้ยาวเท่าไหร่ตอบครู เท่าไหร่ครับ อา <laughs> จารย์วิทยาสอน อันนี้2 1ตรงนี้เท่าไหร่ อ๋อเด็กบอกว่า3ใช่หรือไม่ สอนแล้วเนี่ย2 1ตรงนี้3ใช่ไหมไม่ใช่คำตอบคือ อะไรครับ รู้3รู้3ครับ เดี๋ยวที่ไปที่มาเดี๋ยวคุณครูก็สอนกันหนู มันเป็นอัตราส่วนจับไอ้นี้ไปคำนวณครับฟังดีนะเสาธงเป็นแบบนี้ ลองเพลงเที่ยว1 2 3 1 2 3 ไซ cos tan โคฉากข้ามชิดอ้าว ไซ cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด cosec sec cos ต้องข้ามตลอดนะยอดยาหยีฉากข้ามฉากชิดชิดข้ามพยายามนะจ๊ะคนดี ไซ cos tan cosec sec ครูถามว่า ตรงนี้กี่องศาตอบครูครับ90ตรงนี้น่าจะเป็นกี่องศา เดาสิ สามเหลี่ยมมุมฉากถามว่าแต่ละมุมกลางกี่องศา เพราะมุมภายในรวมกัน180สามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่าตัวนี้ผมพูดผิดสามเหลี่ยมด้านเท่าแต่ละมุมกลางกี่องศา60เพราะ3มุม180ตรงนี้ก็ได้60ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้ตัดมุมใช่ไม่ใช่ มุมนี้กี่องศาโดนตัดไปเหลือเท่าไหร่ครับ30หนูจ๋า กูจับมุมนี้เด้อ <coughs> จับมุมนี้เด้อกี่องศาเนี่ย60นะ ไซ มองนะดูนะไซ60องศาหัวมือจับดิเด้อนาย เอามือจับกับครูมือจับพูดดิไซ cos tan ไซคือข้ามฉากดูครับผู้ตามข้าม คือข้ามมือ ฉาก คือข้ามตรงคือตรงข้ามมุมฉาก ผู้จับนะ ข้ามมือคืออะไรครับนี่ ข้ามมือคืออะไร ลูสาม ฉากเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย เพราะฉะนั้นไซน์60องศามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับรูท3ส่วน2ง่ายๆโอเคไหม cos ร้องเพลงครับ1 2 3 ไซน์ cos tan ข้ามฉากชิดฉากฟังนี้นะพูดตามชิด คือชิดมือ คือชิดมือ มุมใดชิดมือครู ตอบครับ2หรือ1ตอบครูครับ1เพราะ2มันต้องข้ามมุมฉากไปแล้วเหลือ1ใช่ไม่ใช่ เพราะนั้นคอเท่ากับอะไรครับ1ส่วน ชิดข้ามชิดใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไซน์คอแทนข้ามฉากชิดฉากชิดฉากฉากอยู่ตรงข้ามมุมฉากเข้าใจไหมลูกโอเคครับ แทนคือข้ามอะไรนะ ข้ามชิดข้ามชิดคือข้ามอะไรครับข้ามแล้วก็ชิดใช่ไม่ใช่โอเคครับไอ้นายเสาธงสูงขนาดนี้ ต้นไม้สูงขนาดนี้ครูถามว่าหาความสูงยังไง อันนี้ท้าทายเธอจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ถามว่า ตอนเช้ามาดูเด้อตอนเช้ามาเด้อ ตอนเช้ามาเด้อแดดออกมานี่เด้อ ปี๊บ เป็นเงา อันนี้เงา เงาเด้อนายเด้อเธอก็ไปยืนแบบนี้เด้อนาย เธอก็มองทำมุมเด้อ มุม60องศา60องศาถามว่าตรงนี้ยาวเท่าไหร่สมมติยาว40ตรงนี้ยาวเท่าไหร่ไม่ทราบหาครูถามว่ามุมนี้รู้ไหม รู้ไหมรู้ครับ แล้วก็เอาค่ามุมไปแทนค่าแต่ครูยังไม่เฉลยให้เธอไปค้นหาแล้วถามครูผู้สอนนะครับเพื่อจะเป็นการเสียเวลาวันนี้ฟังเอาอันนี้ไปเทียบอัตราส่วนวันนี้ให้หนึ่งให้พบครูที่ปรึกษาแล้วก็หาชื่อเรื่องจากที่อาจารย์กิตบรรยายจากครูขี้โม้ ให้เห็นภาพลองรวมกลุ่มกัน 3-5 คนก็พอเนาะไม่ต้องมากเนาะ 3-5 คนแล้วก็ วัตถุประสงค์หนึ่งเล่าครูฟังหนึ่งอย่าง5/4ถามว่าหนึ่งครูถามว่า ตั้งชื่ออะไร2ทำไมต้องทำตรงนี้3วัตถุประสงค์จะตั้งอย่างไรครูถามแค่นี้แล้วครูจะจบไปก่อนอย่างอื่นครูไม่ต้องการครูต้องการ3เรื่องนี้วันนั้นแต่ละกลุ่มมาอธิบายครูอันไหนไม่ได้ก็เอาใหม่ วันนี้ไม่ได้วันหน้าก็ต้องได้โอเคครับสำหรับครูไว้เพียงแค่นี้ครับเชิญครับอาจารย์